เสร็จแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องประสานเผือกงาม วันนี้นานก็จะมาผัด ผัดเผ็ดกบนา ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ นี่ก็นำพริกแกง ปลูกเองตำเองลงไปผัดให้หอมก่อน วันนี้มีเมนู ง่ายๆสไตล์ลุงนันอีกเช่นเคย ผัดเผ็ดกบนาใส่หน่อไม้ส้ม นี่ก็เอาเครื่อง พริกแกงครับ มาผัด ให้หอมก่อนให้หอมอุ่นก่อน แล้วก็ จะนำ กบลงไปผัดเลย นะครับตอนนี้ก็พริกหอม เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มันก็นำไปใส่เลย นำกบลงไปใส่เลยครับ เอากบนาลงไปใส่เลย รสชาติต้องให้จัดจ้านครับนะแกงพวกของป่า มันแซ่บครับ เอาเครื่องปรุงลงไปใส่เลยครับ อร่อยมากใส่มากอร่อยน้อยใส่น้อยนะครับ ผงนัวผงนัว คนน้อยคนน้อย ติดตามด้วยหน่อไม้ส้มใส่ลงไปเลยครับ ผัดเผ็ดกบนาใส่หน่อไม้ส้ม เอาเลยครับตอนนี้ก็นำ พริกลงไปใส่ ขวน เสร็จแล้ว ปิดท้ายด้วยใบโหระพา ใส่ไปเลยให้เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวก็จะไปตักใส่ชาม ทานกับลุงนันได้เลยครับ ผัดเผ็ด กบนาใส่หน่อไม้ส้ม อีกเช่นเคยเนาะ นี่เมนูทำกันง่ายกินกันง่าย สไตล์ลุงนันเนาะ ไป ตักใส่ชามก็ได้เลยครับ เสร็จครับไปรับทานกับลุงนันได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับจากช่องประสานเผือกงามสองคนสามแขนเนาะ วันนี้ก็มีเมนู ผัดเผ็ดกบนาใส่หน่อไม้ส้ม พร้อมกับข้าวสวยๆเนาะยามเช้า เราก็ไม่บรรยากาศเนาะต้องกินเผ็ดๆจะได้หายหนาว เราขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยครับนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ประเทศเพื่อนบ้านนะ หรือว่าต่างประเทศที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกท่านนะ จงโชคดีและมี ความสุขความเจริญเนาะในวาระ ตรุษจีนขอให้เฮงๆทุกๆคนเลยนะครับ ตรงนั้นก็ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับ ไหว้ตรุษจีนแต่ตรงนั้นไม่ได้เอา มาลงในคลิปเนาะถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวว่างๆก่อนนะ ว่างๆก่อนนะจะลงให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมเอามา ทานกับลุงนั้นเลยครับวันนี้มีไม่มีอะไรมากมายแล้วมีแต่แกงอย่างเดียว ทำกันง่ายๆใส่ลุงนั้นกินง่ายทำง่ายเนาะ อย่างเดียวผักองผักแอ้ไม่มีแล้วนี่ แกงหนูไอ้แกงกบนาใส่หน่อไม้ส้ม คำใหญ่ๆกินกันเลยข้าวสวยๆ สุดยอดอร่อย ใส่สมุนไพรเยอะๆครับ อร่อยไม่มีที่ติครับ อืม เผ็ดได้ใจ เผ็ดจริงขนลุกจากเลย เผ็ดขนลุกจากเลยเผ็ดจัด อืมเผ็ดจริงๆน้ำหน่อย ทานไม่สุภาพก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยเนาะ อร่อยจริงๆเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แกงกบกบนา อร่อยสุดๆ แบบแบบ อร่อยมันมีสติ เอาละครับ อิ่มกินไม่หมดแล้วครับเยอะจัด สำหรับคลิปนี้นั้นก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้ายังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ